โอ้ วันนี้ว่าง มาเยี่ยมชมบ้านประธาน บุญถม เป็นโทรไปเอิ้นมาเล่นนำ ว่างอากาศดีเย็น ท่านประธานเอิ้นมาเล่นมากินส้มตำบ้านเด้อว่าซั่น มาบ่บอกเพิ่นดอกว่าสิมายามใด ได้ลักมา แอบมาบ้านท่านประธานบุญถมไปโทรให้มาเล่นบ้านเพิ่นอยู่บ้านบ่บุนี่ ซุ่มไปเฮ็ดหยังอยู่นอกคือมาอย่างเงียบ
มา
โอ้อยู่พอดีตัวนี้
มามามา
เฮ็ดหยังอยู่เฮ็ดหยังอยู่
กำลัง เอาธนบัตรเอาเงินที่เก็บสะสมไว้เนี่ยว่าทำความสะอาดมากเลยเนี่ย
โอ้ คือมันเงินหลายแท้
โอ้ยเก็บสะสมไว้หลายปีแล้วเนี่ย
มีแต่เงินรุ่นเก่าทั้งนั้นตัวนี้
เก่า
ปาด
สร้างแดงก็มีนี่
ธนบัตรรุ่นเก่าเลย
เก่าเหรียญ10
ธนบัตรใบละ 100 มีปีใด
10 แบงค์ 20 เลขกระจกก็มีเลขกระจกงามๆก็มีนี่เลขกระจกงามๆเลย อาจจะมีผู้ใดนักสะสมผู้ใดสนใจก็ ทักมาได้เด้อ
โอ้
ถ้ามีคนสนใจ แบ่งกันเก็บแบ่งกันเก็บนี่เก็บไปหลายอยู่มันซ่อนกันอยู่เลยหลาย
แสดงว่าสะสมมาโดนแล้ว
โอ้ยจะโดนหลายปีแล้วตั้งแต่ปีเริ่มต้นกับปี39นี่ ปี39ปีกาญจนาภิเษกปี39เริ่มสะสมมาเลยตั้งแต่ปีนั้นมาเลย
โอ้
ยังมีพระเครื่องอีกหลายอยู่ห่างพระท่านออกมาให้เบิ่งเดี๋ยวสิออกมาให้เบิ่งจังมือหรอก นักสะสมผู้ใดเป็น สนใจ อยากเอาไปสะสม แบ่งกัน
ธนบัตรใบละ50สมัย30ปีที่แล้วโดน
อันนี้เป็นลายน้ำของ สมเด็จย่า พวกนี้แบงค์10นี่ก็สิเป็น120 ปีกระทรวงการคลังมี
แบ่งร้อยสมัย50ปีที่แล้ว
แบงค์ร้อยพวกนี้เป็นแบงค์ที่ระลึก70 บาทสมัยก่อน
โอ้สะสมไว้หลายอีหลีตัวนี้ ไปกระตักเลย
บ้านเบิดได้เลยบ้านเบิดออกมาเนี่ยอยู่
โอ้ยังพันเบิดอีก
มาแล้วหลายอยู่ใน้ซ่องนี่กันนี่
โอ
หลายอยู่ พระเครื่องอีก
พระเครื่องก็มี
ว่าเครื่องก็มีว่าท่านเอาออกมา
พระเครื่องนี่ได้เติมน้ำมันบ่พระเครื่องนี่ <laughs> เอาพระเครื่องก็จะเติมน้ำมันตัวเนาะ
ไม่เตือนน้ำมันพระเครื่องแห้ง
นี่ชาร์จแบต
ชาร์จแบตอย่างเดียว้
โอ เดี๋ยวว่าพระเครื่องเติมน้ำมันนี่บ่ไหวเด้น้ำมันยังแพงซุมื้อนี้ โอ้ใบธนบัตรใบละ100นี่ บ่เห็นโดนล่ะ
น่าสะสมนะครับเป็นใบมือ
บ่ต่ำกว่า20-30 ปีแต่มันธนบัตร
ช้างแดงเขาเรียกว่าช้างแดงนักสะสมที่เรียกว่าช้างแดง
อ๋อ คันปล่อยหลายแพงมาได้หัวหน้านี่
มันบ่แพงหรอกมาตกลงราคากันเนาะคุยกันเบิ่งบ่แพงหรอก้
โอ
บ่แพงบ่แพง
ธนบัตรใบละ100
แบ่งกันบ่แพง
ของแท้เด้ของแท้
แท้ อันนี้ก็ ลายน้ำสมเด็จย่านะหายากเหมือนกันได้เลยนะ
โอ้อันนี้
ลายน้ำเนี่ยลายน้ำสมเด็จย่า50
ธนบัตร
บาท
ธนบัตรใบละ50 บาท โอ้เมื่อใบนี่50 ปีแล้ว โอ้ด้านนี้ตรงที่ว่างๆนี่มี
นี่มันจะเป็นลายน้ำของไอ้ของสมเด็จย่า
โอ้เป็น สมเด็จย่า
สมเด็จย่านี่
โอ้นี่ไง โอ้ลายด้านสมเด็จย่าแสดงว่าโอ้โดนแห้งเลย
ก็ปกติส่วนใหญ่มันจะเป็นลายน้ำของในหลวงแบบนี้นะเนี่ยในหลวงเห็นว่า
โอ้
เนี่ยลายน้ำมันจะเป็นของในหลวงเห็นปะ
ปกติก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์ในหลวง
ใน
โอ
หลวง้
ผิดแปลกอยู่ที่ว่า เป็นรูป
มันจะเพาะมันจะเพาะเฉพาะรุ่นเฉพาะรุ่น
โอ้ สมเด็จย่า คือกัน
นี่กันสองใบนี่กัน
โอ้
กำลังใส่
ก็แบ่งธนบัตรใบละ10 บาทก็ย่างหลายตัวนี้
เลขสวยๆกับมีเลข
โอ้
กระจกเลขสวยๆมี
เดี๋ยว
นักสะสมก็เขาสีรู้ดีว่ามันเลขกระจกเป็นยังไง
อ๋อ บอลใส่งานก็มีใหม่ๆอยู่ตอนนี้แบ่งธนบัตรใหม่ ธนบัตรใบละ10 บาท ใหม่ๆเลย
ใหม่ๆอันนี้ไว้ใส่งาน
ตั้งหลายใบด้วยนะ
หลายแต่ละซ่องก็หลายใบ นี่เขาเลขกระจกเขาดีจะเป็นลักษณะ
อ๋อ
เลขกระจก นี่ลักษณะเลขกระจกเขาที่เป็นเนี่ยเห็นว่า777 333 77เห็นไหม เขาเรียกเลขกระจก
อ๋อ โอ้
ในนี้
นักสะสมเขาจะรู้จักดี
เขาสิรู้จักดีว่าเลขกระจก เป็นนักสะสมเลขมงคล
โอ้ ที่เอิ้นมาเบิ่งธนบัตรตัวนี้สะสมไปหลาย
เอาไปหลาย
โอ้สิแบ่งให้ใช้
ใช่
<laughs>
อันนี้ของประเทศ
นี่ก็ ธนบัตรของพระเทพ ธนบัตรใบละ100ของพระเทพที่บ่ใครมีเหรอในท้องตลาดบ่ใครเห็นแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยแบ่ง10ตรงไหนนี่
โอ้นะ
แบ่ง10เลย
สะสมไว้ตั้งเยอะเลย
เยอะแยะ ไปยังได้ก็
ถ้าอยากได้ก็ทักมาหาพี่บุญถมนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์จะบอกไว้ในที่บรรยายนะครับ
ไปตัดต่อ